กับเรียน <coughs> ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ผมพันตำรวจเอกทวี สอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออภิปรายสนับสนุน ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ พุทธศักราช ของทั้ง3ร่าง เพื่อจะ นำไปสู่เปิดประตูสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ จากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ 18/2568 ลงวันที่ 10 กันยายน 2568 วินิจฉัยว่า ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 รัฐสภา มีอำนาจริเริ่ม หรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้ แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติ ให้ความเห็นชอบ ว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อน ทั้งนี้ การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติหมวดที่ 15 การแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐสภา มีอำนาจแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้ แต่รัฐสภาไม่อาจให้ประชาชนเลือกผู้ร่าง รัฐธรรมนูญได้โดยตรง และการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ต้องมีการจัดให้ออกเสียงประชามติ 3 ครั้ง ได้แก่ครั้งที่ 1 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควร มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ครั้งที่ 2 ให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการเนื้อหาที่สำคัญอย่างไร ครั้งที่ 3 ภายหลัง รัฐสภา จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ อันหนึ่ง การออกเสียงประชามติครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 อาจดำเนินการพร้อมกันในคราวเดียวกันได้ที่ผมอยากจะ ทบทวนคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ยืนยันหลักพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย วันนี้ พวกเรา รัฐสภา จะทำภารกิจสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ว่าได้มาร่วมกันริเริ่มหรือแสดงความต้องการในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ อยากให้รัฐสภาในที่นี้ โดยเฉพาะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ สภาชุด 26 ไม่ใช่เป็นผู้จัดทำ เพราะ ศาลรัฐธรรมนูญได้เขียนไว้แล้วว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจของรัฐสภา ซึ่ง ถ้า 4 เดือน มีการยุบสภา ก็ การเลือกตั้งของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุด 26 ซึ่งเราไม่รู้ว่า คณะผู้ร่างจะไปเสร็จถึงตอนนั้นหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่ จะมีประชาธิปไตยโดยตรง โดย จะ ทำประชามติ การทำประชามติก็คือการสอบถามเจ้าของอำนาจอธิปไตยโดยตรง ซึ่งปกติต้องเป็นคำถามไม่ซับซ้อน หรือเป็นประเด็นในคำถาม ที่ไม่ควร จะ ให้เกิดความสับสน ซึ่งที่กังวลก็คือ จะมีการพูดว่าจะมีการทำประชาธิปไตย เรื่อง ความมั่นคง ซึ่งอันนี้มันเป็นคนละประเด็น ท่านประธานครับ ประเทศไทยเราได้เคยผ่านทำประชามติ รัฐธรรมนูญ มา2 ครั้ง คือครั้งที่1รัฐธรรมนูญ 2550 ส่วนรัฐธรรมนูญ 2540 ไม่ได้ทำประชามติ แต่เป็นรัฐธรรมนูญที่ทุกคนบอกว่าดีที่สุด แต่ใช้ได้ 9 ปี ปี 49 ถูกยึดอำนาจ ฉบับที่ 2 ปี 2550 ได้มีการทำประชามติ ซึ่งผลการทำมติ 57.81% เห็นชอบ 42.19 ไม่เห็นชอบ แต่รัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ ก็มีอายุเพียง 6 ปีกว่าๆหรือ 7 ปี พลเอกประยุทธ์ก็มาฉีกรัฐธรรมนูญ ต่อมา รัฐธรรมนูญ 2550 2560 ก็ได้ทำประชามติ ซึ่งผลการทำประชามติ พบว่า 61.35% เห็นชอบ 38.65 ไม่เห็นชอบ แต่รัฐธรรมนูญปี 60 ที่จะมีการจัดทำใหม่ครั้งนี้ ยังไม่มีใครมายึดอำนาจ เพื่อฉีกรัฐธรรมนูญ อันนี้ถือว่าประเทศไทย ได้เดินทางมาพลวัต ที่สำคัญอย่างยิ่ง ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภา ได้เกิดความภูมิใจ ท่านประธานครับ ผมอยากจะไปทวน การทำประชามติ เมื่อปี 2559 หรือรัฐธรรมนูญ 60 เดือนสิงหา พบว่า จังหวัดภาคใต้ 5 จังหวัด มีผู้ รับร่างรัฐธรรมนูญสูงสุด ผมจะอ่านคร่าวๆคือชุมพร เห็นชอบ 90% นครศรีธรรมราชเห็นชอบ 88% ภูเก็ตเห็นชอบ 88% สุราษฎร์ เห็นชอบ 87% ระนองเห็นชอบ 87% แต่จังหวัดที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ ก็เป็นภาคใต้ คือ จังหวัดปัตตานีท้ายสุด เห็นชอบแค่ 35% แต่ไม่เห็นชอบถึง 65% เศษ อันดับ 2 จังหวัดนราธิวาส เห็นชอบเพียง 36% และอันดับ 3 เป็นยโสธร และมุกดาหารไม่เห็นชอบและอันดับ 5 เป็นยะลา เกิดอะไรขึ้น กับการทำประชามติ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ ก่อนที่ เราจะไปพูดถึงความจำเป็นต้องจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ ผมได้พูดถึงการทำประชามติแล้ว รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย ใช้มา 8 ปี ผ่านการเลือกตั้ง 2 ครั้ง ครั้งแรก เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2562 พรรคพลังประชารัฐไม่เสียหายนะครับที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรัฐประหาร ที่ยึดอำนาจ เป็นพรรคที่ได้อันดับ 2ได้เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ สามารถอยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับ ปี 2560 4 ปี อย่างเหมือนว่า ไม่มีอะไร สะทกสะท้าน เพราะว่าขณะนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ให้สว ชุดที่แล้วที่รับแต่งตั้งทางพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ 5 ปี เราจะเห็นเรื่อง ที่พรรคฝ่ายค้านยื่นต่อองค์กรอิสระมากมาย พอผลออกมาก็เต็มไปด้วยเสียงแซ่ซ้องแต่พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ สุดท้ายเหลืออีกว่าไม่กี่วัน ท่านก็ยุบสภาเพราะต้องการเหตุให้สสมีเวลาย้ายพรรคได้เร็วขึ้นเพื่อจะมาการเลือกตั้ง ต่อมาการเลือกตั้งครั้งที่สอง คือเมื่อ เดือน พฤษภา 2566 ก็เช่นกัน พรรคที่ได้อันดับหนึ่งคือพรรคอนาคตใหม่ หรือพรรคประชาชนขณะนี้ ไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคอันดับสอง ได้เป็นรัฐบาล ท่านประธานครับ เกิดวิกฤต ที่ไม่สามารถจะหาคำตอบ อะไรได้ พอมีคำถามก็ร้อยคำตอบ ก็พบว่า รัฐธรรมนูญ เลือกตั้งครั้งที่2วันนี้มาเป็นเวลา2 ปี มีนายกรัฐมนตรีไปแล้ว3 คน 2 คนแรก ได้ถูกสว นะฮะสว ในที่นี้ ได้ยื่นต่อสวคนแรกเนี่ยเป็นสวชุดเก่านะคนที่2เป็นสวชุดปัจจุบัน ได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งให้สิ้นสุด ท่านประธานครับ ดังนั้นในวันนี้ ผมจึงคิดว่า ได้มีการทำลายหลักประชาธิปไตยอย่างมาก เพราะทุกคน มี ต้องการความเสี่ยงที่อยากจะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดย ปรากฏการณ์ MOA ที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่แบบพิลึก โดย ผู้ที่ ฝ่ายค้านเสียงข้างมาก ก็เจตนา ที่ไม่ต้องการให้รัฐบาลนี้ไปบริหารประเทศ แต่ ไปเพื่อ แก้รัฐธรรมนูญวันนี้ นะครับ เช่นกันครับ ฝ่ายรัฐบาล ที่เป็นปัจจุบันวันนี้มีการประชุมครม.อยู่ข้างบนก็บุญหล่นทับ ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เป็นรัฐมนตรี ซึ่ง อันนี้ผมจะขอ บอกว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลภายใต้อานัตมอบหมายแล้วกันนะ ซึ่งอันนี้ ก็เป็น เรื่องที่สำคัญเพราะ ต้องไม่ อาจจะผมอยากอาจจะพูดจากเกรงใจนิดเนื่องจากว่า รัฐบาล มีคนเข้าใจว่าจะมีความสนิทกับสว ประมาณ138 คน หรือ2 ใน 3 ของ200 คน ที่ในการแก้รัฐธรรมนูญ ตามมาตรา 256 เราจำเป็นจะต้องมีเสียงสว1 ใน 3 หรือ 66 คน ดังนั้นวันนี้ จึงถือว่าเป็นนิมิตหมาย ที่ผมได้ยินเพื่อนสวว่า เรา ไม่ควรคืน ทางตัน ไปให้ประชาชน แต่เราอยากมอบมรดกที่ดีให้กลับไปสู่ประชาชน ท่านประธานครับ ผม อยากจะ เรียนท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชน ว่า 8 ปีที่ผ่านมา รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันของเราเนี่ย มีโครงสร้างที่ผมเรียกว่า มากเกินไป อันต่อมา ก็น้อยเกินไป อันต่อมาก็ไม่มีเลย ที่มากเกินไป ก็หนีไม่พ้น องค์ปกติรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีรัฐธรรมนูญ รัฐสภาและรัฐบาล แต่ในรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมีรัฐอิสระ ซึ่ง ที่มีมากเกินไปก็ผมก็เรียนว่าวุฒิสภาองค์กรอิสระและองค์กรตุลาการสูงเกินไปจนสามารถชี้ชะตากรรมของ พรรคการเมือง ฝ่ายพรรคการเมืองหรือ ที่ประชาชนเลือกมาได้ที่น้อยเกินไปคือ อำนาจของประชาชนอำนาจของพรรคการเมือง รัฐบาลเสียงข้างมากถูกจำกัด ไม่สามารถที่จะผลักดันนโยบายที่ไปหาเสียงกับประชาชนได้ ความจริงนโยบายต้องเหนือสิ่งอื่นใดแต่ว่าไปหาเสียงแล้วก็ไม่สามารถทำได้ที่ไม่มีเลยก็คือเราไม่มีกลไกการตรวจสอบกองทัพ องค์กรอิสระหรือการปฏิรูปศาลในหมวดปฏิรูปไม่พูดถึงศาลสักคำหนึ่ง และ องค์กรอัยการ ทั้งที่หน่วยงานพวกนี้ใช้งบประมาณปีละจำนวนมาก แต่กลับไม่มีการตรวจสอบ ความโปร่งใสหรือความรับผิดชอบ ผลลัพธ์ที่ตามมา คือทำให้ประเทศอยู่ภายใต้กติกาไม่สมดุลระหว่างอำนาจของประชาชนกับอำนาจชนชั้นนำประชาชนเกิดความรู้สึกว่า การเมืองการปกครองเป็นเรื่องของชนชั้นนำ และองค์กรอิสระไม่ใช่เรื่องของประชาชน เสียงของประชาชน จะมีความหมายแต่วันเลือกตั้ง เสียงของตนไม่มีความหมาย มีความเหลื่อมล้ำในเรื่องคุณภาพชีวิตด้านปัจจัย 4ไม่ว่าจะเป็นอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคด้านสิทธิเสรีภาพ ด้านความเสมอภาค ความยุติธรรมและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์รวมทั้งมีความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ ระหว่างเมืองกับชนบท ถ้าจะกล่าวเรื่องอำนาจมากเกินไปนี้คง เราจะพบว่า เราจะมี คำหนึ่งคือมาตรฐานทางจริยธรรม ที่ค่อนข้างเป็นนามธรรมสูง สามารถที่จะตัดสิทธิ์วันนี้ทราบว่ามีเพื่อนสมาชิก ของพวกเราหลายคนก็ถูกตัดสิทธิ์ไป6คน นะฮะแล้วก็ สุดท้าย เมื่อ ในปีกว่าๆ2 ปีนี้ก็นายกรัฐมนตรีก็โดนสว ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสิทธิ์ไป ท่านประธานครับ เราจำเป็นต้องคืนความสมดุล ให้กับ ประชาชน ซึ่งที่ผมอยากจะ ยกตัวอย่างเนื่องจากว่า จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญขณะนั้นเราก็พบว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถ้าเกิดขึ้นมา จะมีผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรง ได้แก่ผลกระทบทางด้านศาสนาซึ่งพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมีพิติที่ผูกพันกับวัฒนธรรมศาสนา ผลกระทบด้านการศึกษา ผลกระทบด้านสาธารณสุขผลกระทบด้านเกษตรผลกระทบในด้านการปกครองส่วนท้องถิ่น ผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจ และผลกระทบต่อการเมืองการปกครอง ผมยกตัวอย่าง ซึ่งอาจจะยกได้ไม่หมดเช่นผลกระทบด้านการศึกษา ในรัฐธรรมนูญปี 40 และ 50 นั้น เขียนไว้ว่าบุคคล ย่อมมีสิทธิเสมอกัน ผมอยากให้จับคำว่าสิทธิเสมอกัน ในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาขั้นพื้นฐานก็ม.6 หรือปวช. ไม่น้อย กว่า 12 ปีไม่น้อยนะครับ ที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่พบว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมาเขียนว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษา เป็นเวลา 12 ปี ไม่น้อยกว่า 12 ปี 12 ปี ดังนั้น แต่ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบภาคบังคับภาคบังคับคืออะไรครับภาคบังคับก็ม.3 การศึกษาขั้นพื้นฐานก็ม.6 อย่างน้อยการศึกษาต่ำไป3 ปี นะครับ ซึ่ง เราก็จะพบว่า วันนี้ ด้วยความไม่มีสิทธิ์เสมอกันด้วยความไม่ทั่วถึง ด้วยความ ไม่ มองในมิติเรื่องการศึกษา เราจึงพบว่าเรามีข้อมูลคนดรอปเอาท์เพราะว่าไม่ทั่วหน้า อยู่กองทุนเสมอภาคการศึกษาว่าในนอกระบบนี่ 900,000 แล้วที่เสี่ยงกับการจะออกอีก2.2 ล้าน รวมที่เห็นได้ชัดที่สุด คือในเรือนจำ เราพบว่าเรือนจำปัจจุบันมีผู้ต้องขังประมาณ 290,000 ประมาณ 220,000 ถึง 230,000 มีการศึกษาฝ่าภาคบังคับเพราะ รัฐบาลไม่เคยคำนึงเนื่องจากรัฐธรรมนูญไม่เขียนเวลาหน่วยต่างๆก็จะไปให้มีการศึกษามากก็ไม่มีคนไม่มีการศึกษา ก็คือเป็นการ ต้องไปอยู่ในเรือนจำนี่คือเราไปเช็คอายุ 18 ปีดังนั้นผมจึงคิดว่า ความเหลื่อมล้ำในทางด้านเกษตร ในรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆนั้นน่ะเขาจะเขียนเลยว่า รัฐต้องอุ้มชูเกษตรกรโดยเฉพาะในเรื่องผลผลิตเนี่ยต้องขายให้ได้ราคาสูง แต่ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันมาตรา 73 เนี่ย เขาบอกให้เกษตรกรไปขายในตลาดคือยิ่งถูกยิ่งดี คุณกำลังผลักเกษตรกรให้ไปอยู่กับตลาดและที่ซ้ำร้ายเจ็บปวดที่สุดเกษตรกรไม่มีที่ทำกินจำนวนมากแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่เอื้อไปช่วยนะครับอันนี้ก็ที่สำคัญก็คือในช่วงมีรัฐธรรมนูญปี 62 มาเนี่ยไปทวงคืนผืนป่า 40,000 กว่าคดีจากชุมชนประมาณ 10,000 กว่าชุมชน ท่านประธานครับในเรื่องเศรษฐกิจ เมื่อเรามี วินัยการเงินการคลังเข้ามาแล้วก็ยังมี การที่จะแถลงนโยบายมียุทธศาสตร์ชาติ จึงทำให้ เกิดการ จะพัฒนาเศรษฐกิจก็ยากเพราะวินัยการเงินการคลังยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย เรื่องใช้กับคน ไร้โอกาสคนไม่มีเงินแต่ คนที่เป็นข้าราชการเป็นนายทุนเป็นผู้มีอำนาจจะเดินพาเหรดไปในงบประมาณเราจึงจะเห็นว่า ตั้งงบประมาณที่เป็นงบ ปกติหรืองบ รายจ่ายประจำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนภาษีทั้งหมดก็อยู่ในกองนี้ส่วนงบในการลงทุนก็น้อยลงน้อยลงและที่สำคัญ ทุกคนก็เดินไปเรื่องนี้ก็คือมีระบบที่เรียกว่าเสือนอนกินหรือสัมปทานประธานโทษครับผมได้ดูหลายบริษัทแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการหมิ่นประมาทแม้บริษัทชิโนไทยของท่านนายก ก็สามารถมีสัญญากับรัฐเนี่ย 350,000 ล้าน อันนี้คือเมื่อไปต่อดูสัญญาย้อนหลังคือระบบนี้จึงทำให้ระบบเศรษฐกิจเราเติบโตได้ยากนะครับ ท่านประธานครับ นอกจากนี้ผมคิดว่า ตัวอย่างคงจะไม่ยกเพิ่มแต่อยากจะกราบเรียนว่า วันนี้เราเดินทางมา ถึง อดีตเป็นบทเรียนแต่ปัจจุบันและอนาคตเป็นความรับผิดชอบของเรา เราเดินทางมาถึงที่ จะ มีการทำประชามติ การทำประชามติครั้งนี้ ผมคิดว่า เป็นการทำประชามติที่จะไปสอบถามประชาชน ซึ่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญอยากจะทำความเข้าใจทั้ง3ร่างผมคิดว่าถ้ารับไปแล้ว เดี๋ยว รอบแรกไปถามว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่แต่รอบที่2เนี่ยคือวาระหนึ่ง ที่เราจะมาดูกันทั้ง3ร่าง ว่าจะทำอย่างไร เพื่อไม่ให้สะดุดทางไป ไปขัดกับคำวินิจฉัยของศาลจะทำอย่างไรที่ไม่ไปแตะหมวด1หมวด2แล้วก็ จะทำอย่างไร ที่จะให้เจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยเขาได้รู้โดยเฉพาะในวาระที่2เนี่ยเขาให้บอกวิธีการเนื้อหาและกรอบทำให้กับประชาชนชัดเจนดังนั้นความสำคัญที่สุด ผมคิดว่ากรรมาธิการที่ตั้งเนี่ยไม่ควรใช้เวลาเกิน45วัน นะครับท่านประธานแล้วก็พยายามทำ เนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่า ในเวลาที่เหลือจะนานแค่ไหนแล้วทำร่างที่สองที่จะไปถามประชาชนที่ครั้งหนึ่งกับครั้งสองรวมกันได้อันนี้จะเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์มากท่านประธานครับ มี คำถามว่า วันนี้ เห็นไหมล่ะ เราต้องการ รัฐธรรมนูญที่ดี รัฐธรรมนูญที่ดี ไม่ใช่เราไปลอกเลียนเอาจากต่างประเทศมา วันนี้รัฐธรรมนูญทั้งหมดเราลอกเลียนสิ่งดีๆมาจากต่างประเทศแต่รัฐธรรมนูญที่ดี ต้องสามารถตอบสนองบริบทของคนไทยและสามารถตอบรับ ความเป็นสากลได้ รัฐธรรมนูญที่ดีจะต้องมีการแบ่งปัน ทรัพยากรซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของแผ่นดินให้กับประชาชนโดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเราไม่ได้พูดเรื่องเศรษฐกิจเลย เราไม่ได้พูดถึงมิติทางเศรษฐกิจที่ประชาชนคนเล็กคนน้อยไม่มีทุนไม่มีการดำเนินการซึ่งรัฐธรรมนูญในหลายประเทศเนี่ยเขาจะมีสิทธิมนุษยชนทางด้านเศรษฐกิจจะประกาศว่าไม่ให้ใคร ต้องมีความยากจนไม่ให้ใครอยู่ได้ วันนี้ครับอยากจะเรียนเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ รัฐธรรมนูญ ที่ดีที่สุด เรายังไม่ได้ร่าง และเรากำลังจะร่าง เช่นกันครับ เมื่อเรายังไม่ได้ร่าง รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ก็ยังไม่ได้เกิด และกำลังจะเกิด ซึ่งการจะเกิดได้ อยู่ที่พวกเรา ที่จะเปิดประตู แล้วไปเชื่อมต่อให้ พี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันแสดงความเห็นแล้วก็มาอยู่ในร่างรัฐธรรมนูญซึ่งรัฐสภาชุดนี้คงไม่ได้ จำนวนหนึ่งอาจจะกลับเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งไม่ได้กลับเข้ามาคงไม่ได้จัดทำรัฐธรรมนูญที่ไปถึงวาระ3แต่ผมเชื่อมั่นว่าระบบการเลือกตั้งที่จะมีหลังจากนี้4เดือนหรือ3เดือนกว่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย จะได้สมาชิกเข้ามาแล้วก็ผมก็คิดว่ารัฐบาลชุดหน้าก็ไม่ควรอยู่นาน เมื่อ มีการร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็ควรยุบสภาเพื่อให้ใช้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเราได้อยู่ในภาวะที่เรียกร้องโหยหามานานครับผมจึงขอสนับสนุน ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. พุทธศักราชที่แก้ไขมาตรา 256 แล้วเพิ่มหมวด 15/1 ของทั้ง 3 ร่างครับขอบพระคุณมากครับ